คือ
เป็นคนชัยนาท
เป็นพื้นที่ที่มี ทั้งทะเล นะครับทะเลก็ทะเลไม่ใหญ่นะฮะเป็นทะเลคลองใหญ่นะครับแล้วก็มีพื้นที่ทางเกษตร นะครับมีภูเขา ผ่านมาจะเห็นเนาะ มีน้ำตกนะครับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมากมายนะครับในตำบลวันยาวเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไป ลงแพดูเหยี่ยวหรือว่าต้นยางนานะครับหมู่ที่เจ็ด หรือว่าสะพานเดินดูป่าชายเลนนะครับที่ หมู่แปดนะตำบลวันยาวเนี่ยมีทั้งหมดนะครับแปดหมู่บ้าน นะครับ นายกเทศมนตรีตำบลวันยาวก็นายสมบูรณ์จริตงามนะครับแล้วก็ท่านรอง สุภวัฒน์บุญลาภรองท่านที่หนึ่งนะครับรองท่านที่สองก็คือพันจ่าตรีเมธาพจน์เจริญ ที่ปรึกษาโชตการอุดมญาตินะครับแล้วก็ผมเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวครับ ครับก็ผมลืมรายงานตัวเนาะ ผมเรือตรีวิสัยพินทันทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวนะครับซึ่งอดีตก็เป็นทหารมาก่อนนะ เกษียณเมื่อปีหกสิบนะแล้วก็ รองก็ได้เรียนเชิญมาเป็นเลขา <laughs> นะครับก็ยินดีนะครับวันนี้เนาะ บรรยากาศก็นะครับเป็นใจฮะธรรมดาแล้วท่านมาในฝนจะตกนะครับ นะครับ แล้วก็ ในตำบลวันยาวของเราเนี่ยประวัติความเป็นมาเนี่ยนะก็ในสมัยที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินเนาะได้เดินทางมาตีเมืองจันทร์เนี่ยนะแล้วยึดเมืองจันทร์เนี่ยแล้วก็มีครอบครัวหนึ่งที่เขารักความสงบ
อ่าป้าว่า
ก็คือตายายคู่หนึ่งเนี่ย เขาก็ได้ชักชวน ญาติพี่น้องคนเมืองจันทร์เนี่ย นะอพยพมานะมาอยู่ที่ตำบลวันยาว
ใครอ่ะ
ในสมัยนั้นเนี่ย บริเวณ เมืองตัวอำเภอขลุงเนี่ยมีแต่ต้นยางนายางเนิน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากที่ประชุมแล้วไอ้ไอ้ป้าไลน์ใส่ชื่อนามสกุลมาให้ทิ้ง
นะครับเป็นป่าทึบ นะเมื่อ เขาก็ได้มา อยู่ที่ตำบลวันยาว ก็คือหมู่หมู่ที่แปดนี่แหละตรงนี้เป็นจุดที่ ทำเลที่เขาเหมาะแก่การทำมาหากินนะครับ หลังจากที่เขาได้เข้ามาแล้วเนี่ย ในในสมัยนั้นเนี่ย ตำบลวันยาวเนี่ยเขาเขาเรียกว่าวนาวนายาว นะหรือว่าวนายาวแล้วก็เรียกเพี้ยนมาจนเป็นวันยาวนะครับ แล้วก็มีวัดมีการตั้งวัดขึ้น หลังจากนั้นแล้ววัดตรงเนี้ยซึ่งอยู่หมู่ที่แปดเนี่ยนะครับได้ถูกสึนามินะพัด เขาก็เลยย้ายวัดมาใหม่มาอยู่ที่ จนปัจจุบันนี้ก็คือวัดวันยาวล่าง นะก็มีพระคุณเจ้า ที่เป็นพระอาจารย์เนี่ยสี่รูปด้วยกันปัจจุบันก็คือท่านพระครูพิพิธกิจจานุการ เจ้าคณะตำบลวันยาวนะครับและเจ้าวาดวัดวันยาวล่าง วันนี้เนาะก็ ที่วัดนะครับวัดวันยาวนี้ ตอนนี้เขามี ธรรมจักรนะครับที่ใหญ่ที่สุดนะนะครับ ถ้าเราผ่านไปก็แวะไปชมได้ ใหญ่กว่าพุทธมณฑล ที่นครปฐมหรือไงเนี่ยนะครับห้าสิบเซน นะครับถือว่าเป็นธรรมจักรที่ใหญ่มาก แล้วก็วันนี้เขาก็มีพิธี เทศมหาชาตินะครับแล้วก็วันที่สิบวันที่สิบก็คือเป็นวันทอดกฐินสามัคคีเนาะสิบตุลานี้นะครับครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ครับก็ช่วงนี้ก็เชิญ คุณเกษมครับ <laughs> ครับก็ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณท่านเลขานะครับ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราที่เราต้องประสานไว้เหมือนกันนะครับ กลุ่มของท่องเที่ยวชุมชนนี้เรามีชมรมท่องเที่ยวชุมชนบนวันยาวนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มกลุ่มที่ท่องเที่ยวแบบแบบเรียนรู้คล้ายๆกับท่านที่ลงไปตอนเย็นวันนี้ครับ แต่ว่าที่นี่เรายังไม่มีสถานที่พักที่เป็นที่เป็นค้างคืนเป็นโปรแกรมโปรแกรมทั้งคืนให้เนาะนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการล่องแพนะครับ แล้วดูวิถีการการเลี้ยงหอยแครงหอยนางรมเนี่ยเรามีนะครับเป็นมีเหมือนกันถ้าถ้าสนใจก็ประสานมาที่ทางท่านผู้ใหญ่วสันต์ที่อยู่ข้างๆนี้หรือท่านติดภารกิจนะครับ อาจจะได้มาร่วมนะครับ ก็เป็นครับแล้วก็เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ เพราะว่ามันติดกับตลาดผงเราห่างกันประมาณสัก สองถึงสาม กิโลนะครับ พี่น้องส่วนหนึ่งก็ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปนี่แหละครับ ครับในส่วนของ ของการทำงานก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ผมก็เล่าไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของภาพรวมแล้วก็ถ้ามีอะไรก็ก็แลกเปลี่ยนนะครับ ถือว่าถือว่ามาให้ความรู้ซึ่งกันและกันเนาะผมเองก็ไม่ได้เป็นคนเก่งเนาะนะครับ ก็พยายามที่จะประสานนะครับ ผมก็ใช้พื้นที่สภาในส่วนหนึ่งในการทำงาน จริงๆเรา มันมีงบไม่มากสภาเนาะปีนี้ของของวันยาวเองเรามีเงินอยู่ประมาณสักรู้สึกจะหมื่นกว่าบาท ไม่รู้ทางชัยนาทมีเป็นแสนมาไม่รู้ นะครับ บางตำบลเนาะ บางตำบลที่มีแผนมีมีเป้าหมายชัดเจนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งทางผมก็เป็นสภาเล็กๆที่เอามาไว้เพื่อประชุมเพื่อประสานนะครับหนึ่งนะครับ เรื่องศึกษาดูงาน ผมเห็นวันนี้โหผมดีใจมากเลยทั้งเอ่ย นะครับ <laughs> เรามีเวลาอยู่ด้วยกันถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ อีฟกระซิบว่า สิบเอ็ดโมงอาจจะต้องเคลื่อน แล้วก็ต้องไปทานอาหารที่นู่นใช่ไหมครับ วันนี้ต้องทานน้อยนะครับ เพราะตอนเย็นอาหารเยอะมากนะครับ เพราะทางนั้นจะไม่คุ้มนะครับ <laughs> กุ้งหอยปูปลาเขารอไปแล้ว นะครับ รู้สึกจะมีอาหารเที่ยง แล้วก็อาหารเย็น แล้วก็มีอาหารเช้าสามมื้อเนาะ เป็นบุฟเฟ่ที่ท่านสามารถ ที่จะทานได้นะครับ ก็ก็เลยปรับผมกลับมาที่เรื่องพวกเราเนาะ ในส่วนของ ของสภาผมก็พยายามปรับบทบาทให้เป็นองค์กรเล็กๆที่สามารถที่จะเชื่อมประสานกับหน่วยงานอื่นๆเพื่อให้งานมันขับเคลื่อนไปได้ เพราะว่าเพื่อนโดยเฉพาะองค์กรหลักที่ที่หนุนเราคงไม่ได้ ผมคิดว่าพี่น้องหลายๆท่านก็รู้จักกระทรวงนั้นกระทรวงนี้กรมนั้นกรมนี้ซึ่งเราเข้าใจได้หมดเพราะว่างานงานมันก็ ไม่ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าจะเราจะบอกกล่าวกันในในแนวทางที่องค์กรเขาต้องการยังไงนะครับในส่วนของโอท็อปเป็นภาษาคอง
อันนี้เป็นอะไร
มันไม่มีคำแปลผมผมมีครับแต่ผมอ่านไม่
เป็นขนมหวานนะคะวันนี้ตัวนี้เป็นเป็น
อืม
ข้ามไป
เป็นแยมมะปี๊ดอะค่ะ
ผมรู้แต่ว่าวันยาว
โอ้แยม
นะครับท่านเลขาอยู่ไหนเนาะนี่
ที่หนูจะให้พี่น้องกลับไป
อืม
ท่านเลขาครับ
<laughs> ครับผม
ชุมชนเนี่ยมันเริ่มดำเนินการมาสิบห้าปีแล้วค่ะตอนแรกเรา วันหนึ่งเราอายุสามสิบเมื่อทำไปห้าปีอายุสามสิบห้ามันแก่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยังแก่ต่อไปฉะนั้นพี่น้องก็บอกว่า เราก็ไม่เห็นว่าไอ้มะปี๊ดเนี่ยทำไมมันยังห้าบาทอยู่เมื่อสิบปีที่แล้วก็ยังห้าบาทเมื่อสิบห้าปีถัดมามันก็ยังห้าบาทค่ะก็เลยมาคิดกันว่างั้นเราลองเอามาทำน้ำดื่มไหมทำน้ำพร้อมดื่มเนี่ยค่ะลองจำหน่ายไหม ค่ะครั้งแรกที่เกิดกระบวนการนี้ก็ลองเลยค่ะครั้งแรกทำทำเสร็จแล้วก็ไปขายที่ศูนย์ราชการ สามวันค่ะเราขายไป สองพัน แก้ว เราขายยี่สิบบาท ได้เงินกลับบ้านมา สี่หมื่น โอ้ยพี่น้องดีใจแบบ สามวันนี้ไม่ได้หยุดเลยนะคะตั้งแต่เช้ายันเย็นคนต่อคิวแบบชนิดว่าค่ะเพราะว่าที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่างี้ เพราะว่าเราเรียกมันว่ามะปี๊ดค่ะแต่คนเมืองเรียกว่าส้มจี๊ดซึ่งซึ่งเขาไม่รู้เนี่ยว่าส้มจี๊ดเนี่ยมะปี๊ดอยู่สามสูตรมะปี๊ดเกล็ดหิมะแช่อิ่ม กวน ค่ะแล้วก็สูตร น้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกสดค่ะ ที่เราขายลูกสดเพราะว่างี้ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยส่งเสริมให้พี่น้องเนี่ยทำเป็นอินทรีย์ แต่ณวันนี้เนี่ยมะปี๊ดเนี่ยยังเป็นอินทรีย์ไม่ได้
อืม ชื่อนี้
หนูก็เลยทำเป็น จี เอ พี ก็เลยไปขอแปลงมาตรฐาน
ไทยมีเหลา
จี เอพี ฉะนั้นเราเรามั่นใจว่าเราเป็นสวนมะปี๊ดสวนแรกในประเทศไทยที่ขอ จี เอ พี ค่ะประมาณนั้นเนาะเพราะว่าเอ่อเพราะว่ามะปี๊ดเนี่ยมันเป็นพืชพันธุ์ส้มก็ขอกันเยอะแยะเลยส้มนู้นสวนนั้นสวนนี้แต่เราอ่ะเป็นสวนมะปี๊ดสวนแรกแล้วก็สวนเดียวในประเทศไทยที่ขอทำเรื่องนี้ นะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ความที่ว่าหนูอยากขายมะปี๊ดกลุ่มก็อยากขายมะปี๊ด เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย เอ่อมะปี๊ดไม่พอ ค่ะจากวันที่เราขอซื้อพี่น้องจากจากวันแรกที่แบบว่ามันก็ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเนาะกินเงาะอร่อยต้องเงาะจันทร์เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ละเงาะที่ไหนก็ได้ค่ะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องของของภูมิปัญญาเดิมของพี่น้องแล้วก็ใช้ความรู้ทางวิชาการเข้าเข้ามาจับค่ะเพื่อให้มะปี๊ดเนี่ยเป็นมะปี๊ดของจันทบุรีค่ะ เอ่อพี่น้องที่ปลูกบอกว่าฉันปลูกพันธุ์พวงนะ เราจะพิสูจน์กันวันนี้ว่าพวงจริงไหม หรือคุณปลูกพันธุ์อื่นเพราะว่ามะปี๊ดเนี่ยจากคร่าวๆที่ศึกษามามีห้าสายพันธุ์ มีพวงมีจักดามีจักรพรรดิมีกิมจ้อมีมีทุกอย่างเลย แล้ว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 ของเราเป็นอะไรค่ะนี่ก็คือที่มาที่ไปของตัวนี้ค่ะ เอ่อทำไมเราเลือกมะปี๊ดล่ะ ค่ะมีรสชาติที่ที่ดีใช่ละค่ะแล้วก็มารู้ว่ามะปี๊ดเนี่ยมันมีน้ำตาลอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากนักวิชาการแจ้งเราค่ะที่จากจากเครื่องมือ วัดนะคะค่ะแสดงว่า เอ่อตอนนี้เรามีความเชื่อแล้วว่าของบ้านเราต้องอร่อยต้องดีค่ะ เอ่อจากปีที่แล้วจากการขายจากยอดขายเนี่ย เราขายหลักเจ็ดล้านเราขอเราขายเจ็ดหลักขึ้นไปค่ะทั้งชุมชนน่ะนะคะ ทั้งชุมชนเนี่ยหมายถึงว่าเราเราเอาเฉพาะที่ที่ที่เป็นสมาชิกเราเนี่ยค่ะ ประมาณนั้นแต่จริงๆมันน่าจะมีมูลค่ามากกว่านั้นอีกแต่นี่คือแค่มูลค่าของกลุ่มอย่างเดียวที่ที่เรารับซื้อที่เรารับซื้อแล้วเราเราก็ขายต่อให้พี่น้องแล้วก็มาทำ ธุรกิจประมาณตามตามความถนัดของพี่น้องที่ที่ทำได้นะคะเพราะว่าฝีมือแหละเรื่องของการตอ ประมาณนั้นค่ะ เอ่อทั้งหมดเนี่ย เอ่อเป็นกระบวนการของกลุ่มที่เราถามว่ามันสำเร็จไหมเรามองว่ายัง เรามองว่าเป็นแค่เริ่มแรกที่ที่เราทำค่ะเพราะว่าถ้ามันจะสำเร็จจริงๆเนี่ย เอ่อพี่น้องจันทบุรีพี่น้องในอำเภอขลุงพี่น้องในวันยาวเนี่ยต้องปลูกมะปี๊ด ต้องรู้จักมะปี๊ดต้องสามารถเอามะปี๊ดเนี่ยเป็นวัตเอ่อวัตถุดิบมีเนื้อข้างในด้วยค่ะ มาทำค่ะตัวนี้เป็นแช่อิ่มตัวนี้ขายดีมากๆค่ะ เอ่อมีลูกค้าซื้อไปเนี่ย เนี่ยเราขายสามสิบห้าบาท แต่ลูกค้าซื้อไปสี่ชิ้นขายสามสิบบาท เขาขายได้ไงอ่ะเขาขายอย่างนี้ค่ะเขาเอาสี่ชิ้นเนี่ยเรียง
ต้นหลังแต่ไปดูต้นต้นใหญ่ต้นด้านหลังนะครับ อย่างที่ท่านเลขาโรงเรียนครับเมื่อก่อนที่นี่จะเป็นผมปลูกมันครับ
อืม
มันห้านาทีเนี่ยครับแล้วก็มีลำไย
มัน
ก็
ยังยังเหลือซากให้
ลำไยก็ยังเหลือซากคือไม่เอาลงหมดเสียดายเหมือนกันแต่ก็ต้องทำใจเอาลงครับเพราะว่าที่นี่
ครับ
ปลูกเสร็จมันไม่ทีนี้พันธุ์อย่างที่คุณบุญเล่านะครับทั้งนี้ผมส่วนผมรวบรวมได้อยู่สองสามพันก็คือเป็นพันด่าง พันด่างตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นไม้กระถางนะครับเป็นไม้กระถางเล็กๆที่ที่ปลูกไว้ตามบ้านนะครับเป็นเป็นเสริมโชคเป็นเสริมสิริมงคลในส่วนหนึ่งเนาะในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ปีพันพวงแต่มีพันลูกใหญ่อยู่ฝั่งกันนู้นแต่ก็อายุยังไม่มากนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นอายุประมาณสักเจ็ดปีครับ เจ็ดปี ครับเจ็ดปีแต่ว่าผมทำสาวไปทีหนึ่งแล้วครับ มันก็จะออกกันไล่รุ่นไปเรื่อยๆนะครับคือมาปิ้นมันออกทั้งปีถ้าแทงยอดอ่อนมันก็จะออกดอกเลยพอออกดอกเสร็จมันก็จะเป็นดอกที่มันมีเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ดอกเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาติดลูกมันจะติดง่ายกว่ากว่าพืชตัวอื่น นะครับคือไม่ต้องใช้แมลงมากเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนั้น
แล้วอย่างมันเป็นสีส้มแก่แล้วนะเราเอาไปทำอะไรได้ไหม
ตัวนี้ก็จริงๆเอาไปใช้ทำยาล้างจานอย่างเดียวเลยครับถ้าเป็นตัวที่ที่แก่แล้วนะ
เนี่ยนะแบบนี้ประมาณเนี้ย
นะครับ ถ้า
แล้วแล้วที่ไปคั้นใช้ใช้แบบไหนคะ
โอ้ถ้าเหลืองใช้รุ่นนี้ได้ครับ
อืม
รุ่นนี้ก็เริ่มเริ่มจะเหลืองแล้วล่ะ นะครับเริ่มจะเหลืองแล้วแต่เราใช้สีเขียวครับลูกมันจะ โดนเก็บไปพอสมควร
กินได้กินทำมัน
ลองแกะได้นะครับ
หมูก็จะได้
จี๊ดเลยครับมันจะจี๊ดเลยนะครับ
ก็จะได้
ในส่วนในส่วนของมะปี๊ดที่นี่ก็จะลักษณะของการการใช้ประโยชน์คือทำมะนาวทั้งหมด นะครับท่านสามารถที่จะ บีบแล้วคั้นใส่ตู้เย็นได้เลยเรากระจายออกในพื้นที่ได้เลยนะครับ ที่ที่เกิดจากเมล็ดนะครับ ตัวนี้เป็นมะปี๊ดที่เกิดจากเมล็ด
ตาไปเห็น
นะครับ มันแตกต่างจากมะปี๊ดที่เป็นที่เป็นมะปี๊ดกิ่งพันธุ์ตอนยังไงครับ
มีหนาม
ใช่ครับ มันมีหนามครับ แต่จริงการเกิดจากเมล็ดมันจะทำให้กลายพันธุ์สูงนะครับ แต่ว่าต้นนี้มันก็แปลกดี มันก็ยังมีความเปรี้ยว ยังมีลูกที่ใหญ่อยู่นะครับ แต่หนามเยอะมากนะครับ ตัวนี้สูงประมาณเกือบสี่เมตร นะครับ ประมาณสามปีกว่าๆนิดๆนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะลองลองลองเก็บไว้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะเป็นยังไงนะครับ
ผสมกับมะกรูดไหม
ผมว่าน่าจะผสมได้หมดพี่ แต่ว่าต้องลองทำ ซึ่งมันไม่น่าเชื่อ มันมันมันจะแตกต่างมะนาวนิดนึง เพราะมะนาวมันจะทำทำเป็นมันเลยครับ
โอ้ เขาบอกต้องฉีดยา
เนี่ยครับจะดกอย่างนี้นะครับ มันมี
ไปเก็บใส่ถุงไปที่น่ะ
<laughs> คือคือคนจันทร์จะติดรสชาติมะปี๊ดนะครับ มันจะมีความหวานในตัวมันเอง
กินได้บีบ
คือทดแทนได้เลยครับ แทนได้เลยครับ
นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราเอาไปปั่น ปั่นกับน้ำเดี๋ยว
ต้องต้มไหม
ต้องต้มค่ะหนู
ต้มนะครับ
หนูหนูเล่าผิดขั้นตอน เป็นผิวมะปี๊ดที่เราที่เราคัดแล้วนะคะ แต่ทีนี้เอ่อถ้าเป็นผิวอย่างเงี้ย มันจะต้องเลือกผิวที่ไม่มียาฆ่าแมลง เพราะฉะนั้น ทุกอันเนี่ยเราจะเลือกจากสวนเรา เพราะสวนเราไม่ค่อยฉีดยาฉีดยาน้อยมากค่ะ เราก็จะเลือกเพราะเรากินผิวเนาะค่ะเอ่อพอได้ผิวเสร็จค่ะ
ครับ
เราจะคัดเอาแต่ผิวอย่างเดียวเอาไส้ในออกค่ะ ตัวเนี้ยเราไปขยำน้ำเกลือห้าหกครั้งค่ะ ขยำจนแบบนิ่มจนแบบว่าไอ้ไอ้เหลืองๆเนี่ยออกมาเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าเสร็จเราจะไปต้ม ค่ะ เราจะเอาไปต้มกับน้ำเกลือเนี่ยค่ะ อีกสี่ห้าครั้งลองชิมดูนะคะ ต้มต้มแล้วถ่ายน้ำต้มเสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้งเอาเกลือใส่ใหม่ต้มอย่างเงี้ยค่ะ จนจนเขาไม่มีรสขมเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอามาปั่นค่ะมามามาเกอะน้ำให้แห้งสนิทค่ะ แล้วก็มาปั่นค่ะ เอ่อปั่นก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เราจะใช้สัดส่วนที่เอ่อเนื้อเนื้อที่เราเอ่อทำได้ละประมาณสามขีด ค่ะ ใส่น้ำไปสองขีดค่ะ
เนื้อสามน้ำสอง
สามน้ำสองค่ะ
ครับ
เราเราจะไม่เอาเนื้อจากตรงนี้นะคะ เราต้องเอาเนื้อจากที่เราทำจนแบบว่าเหลือสุดท้ายแล้ว ค่ะ แล้วก็น้ำสองขีดปั่นได้ตัวนี้คือห้าขีดค่ะหลังจากนั้นเราจะใส่น้ำตาลนะคะ เออตัวนี้ครึ่งกิโล ค่ะ ที่ต้องใส่เยอะ เพราะว่า แยมเนี่ยเขามีเอ่อมาตรฐานของเขา ตัวนี้มันจะต้องมีน้ำตาลห้าสิบบิกขึ้นไป ความหวานนะคะถึงจะเรียกว่าแยม ถึงจะเรียกเหมือนกับเอ่อ Space Label อะไรเงี้ยที่มันจะต้องมีความหวานนะคะอ่าห้าสิบบิกขึ้นไปถึงจะเป็นมาตรฐานแยมต่ำกว่านี้ไม่ได้ ที่ไม่ได้เพราะว่ามันจะเสียง่าย มันจะเสียเร็ว เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่เน้นพวกสารกันเสียค่ะ เขาจะใช้น้ำตาลเป็นตัวดอก ฉะนั้นพอเราใช้น้ำตาลมากๆเนี่ยถึงบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่มาตรฐานแบบเอ่อยากที่สุดในการขออย.ค่ะ เพราะว่าเราจะไปเจอกับสรรพสามิตในเรื่องของตัวตัวตัวนี้ไม่เจอกับสรรพสามิตแต่จะไปเจอที่เอ่อคุณค่าของน้ำตาลที่อย.จะต้องให้ให้เรากำหนดให้ได้
หมายความว่ามันจะมากไปไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ เป็นความหวานที่ต้องมีระดับของเขาเป๊ะเลยที่ไม่ให้เกินไม่ให้ขาดเลยค่ะ แล้วก็มีผลของน้ำตาลนะคะ เราจะต้องมีผลการตรวจวิเคราะห์น้ำตาลเนี่ยไปให้เขาซึ่งตัวนี้มันมันทำได้ยากมาก หลังจากนั้นเราจะใส่ตัวนี้ค่ะ เราจะใส่น้ำส้ม เรียบร้อยผ่านกรรมวิธีค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่พร้อมจะขึ้นสูตรได้ เพราะปกติเอ่อมะปี๊ของหนูเนี่ยเอ่อจะมีกรรมวิธีการทำที่พร้อมขึ้นสูตร เราไม่ได้คั้นแล้วเราก็เอามาสามารถปรุงน้ำได้เลยค่ะ ก็จะมีกรรมวิธีผ่านนู่นผ่านนี่พอสมควรค่ะ แล้วเราก็จะมาค่ะ ตัวนี้ก็ค่ะเปรี้ยวเยอะเลยค่ะค่ะ ตัวนี้มีความเป็นกรดที่ สองจุดหก ผ่านเหงื่ออืมเราก็ใส่ค่ะ แต่ใส่นิดเดียว เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือ glucose syrup พี่น้องก็บอกมันคืออะไรวะ glucose syrup มันก็คือแบะแซค่ะ
แต่เราไม่เรียกแบบแซเลยละ
เรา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 ก็ต้องมีได้ค่ะ
ถ้าบอกแบบแซเดี๋ยวมันจะราคาต่ำ
ค่ะ ค่ะ ทางทางเอ่อทางนักวิชาการเขาเรียกตัวนี้ว่า glucose syrup ค่ะ มันเป็นเอ่อทีนี้ glucose syrup มันก็มีหลายมันมันโอเค มัน
อืม
มันเหมาะกับของเราค่ะ ตัวสีขาวมันจะไม่ค่อยเหนียวน้องพี่น้องทำขนมพี่น้องจะต้องรู้ร่วมกันนะคะ
รับแยม
ถ่ายรูปเสร็จขึ้นรถบัสเดี๋ยวจะพาไปกราบพระนะคะ ซึ่งท่านเป็นเอ่อท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ขอในสิ่งดีๆนะคะ แล้วเราจะได้สิ่งดีกลับไปนะคะ
เดี๋ยวผมขอภาพอันนี้แป๊บหนึ่งไปไปไปมาถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวนั่งเลยยืนไปนั่งเลยไปนั่งไปไปยืนเลยไปยืนเลยไปยืนเขาเลย
พี่เกษมพี่เกษม
อ่าเชิญเชิญ